ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนะครับในรายเกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์เนาะวันศุกร์แน่นอนว่าก็ต้องมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกกันว่าขออภัยนะครับ เมื่อวันอังคารไม่ได้ลงคลิปเนาะเพราะว่า <laughs> มันไม่มีอีเวนต์อะไรอัปเดตเลยไง มันมีแค่มาขายแพ็คอะไรนะแสงเกียรติยศปะแล้วก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่อะมาดูอีเวนต์วันนี้กันดีกว่านะครับอีเวนต์วันนี้นะครับก็คือตัวละครนะครับย้อมสีที่ชื่อว่า Evil Pelogic Bell เพโลจิกหรือว่า เพทิจิก เรียกเพโลจิก เพโลทิก <laughs> อะไรไม่รู้ว่าว่าเป็นตัวใหม่แล้วกัน เรียกว่าน้องเบลหัวชมพูแล้วกันน้องง่ายดีนะครับ <laughs> น้องเบลหัวชมพูนะครับ เรามาดูความสามารถกันดีกว่านะครับ ความสามารถแรกนะครับ เป็นความสามารถก็คือเมื่อเริ่ม turn นะครับมีโอกาส 50% นะครับที่จะย้ายไปในแถวของฉันนะครับ แล้วก็เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันนะครับ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ผีเสื้อเนาะแล้วก็เมื่อจบ turn จะสร้างผีเสื้อเนาะโดยผีเสื้อนี้นั้นน่าจะมีความสามารถเหมือน Evo จู นานะครับที่ว่ามันจะทำการ เปลี่ยนสีนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ว่างจะสร้างแลนด์มาร์ค ถ้าเป็นพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามจะเปลี่ยนสีเป็นเวลา2 turn เนาะ แล้วอีกความสามารถหนึ่งก็คือ 85%นะครับ ป้องกัน skill การบังคับย้ายและดักจับ 2 ครั้งขึ้นไป อีกความสามารถหนึ่งนะครับ เมื่อ ทอยเต่านะครับ มีโอกาสนะครับที่จะทอยเบิลได้ถึง 35%แล้วก็เมื่อทอยเบิลครบ 3 ครั้ง 90%ไปยังที่ไหนก็ได้ แล้วก็ใน 1 turn ถ้าฝั่งตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์ค 3 ที่ขึ้นไป ก็จะทำการขังคุก 1 ครั้ง จบ น้องเป็นการรวมร่างกันระหว่าง 1 อีโวจูน่าและ 2 ฮารายอง แต่ความสามารถของฮารายองมาแค่ความสามารถในการ เมื่อสร้างเมืองแล้วขังคุกเท่านั้นนะครับ น้องก็เป็นสาย Victory นะครับแถมมีหมวกใหม่มาด้วย <coughs> โอ้ยขอโทษนะครับโอ้ยช่วงนี้เป็นทอนซิลอักเสบนะครับ ก็เลย อาจจะมีไอบ้างอะไรบ้างนะครับ ขออภัยด้วยเนาะแล้วก็เป็นหมวกโล่โจมตีนะครับ ความสามารถก็คือควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ 50% เนาะหลังจากที่2บวก 10%แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉัน 60% ชาร์จโล่สูงสุด2ครั้ง แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของฉัน 40% ทำลายเต๋า บอกเลยว่าถ้าใส่คู่ไปกับพื้นที่ต้องห้ามเห็นไหม combo กันเลย คือเขามาตกปุ๊บมีโอกาสโดนทำลายเต๋าและมีโอกาสที่จะซื้อพื้นที่ต่อไม่ได้ด้วย ว้าวน่าหาไหม นั่นน่ะสินะครับอ่ะ น้องนะครับ ไม่ได้มาคนเดียวนะ น้องพาเพื่อนมาด้วย น้องพามาทั้ง Evo Bell Aqua Bell และ น้องเบลหัวชมพูเนาะ โดยเบลนั้น 2 ตัวละครบนเป็นสาย weak ตัวละครล่างเป็นสายลมนะครับ โดยวิธีการตามหาเราต้องรวบรวมสิ่งที่เรียกว่าตุ๊กตา เพอะไรเนี่ยเบลเนี่ยตุ๊กตาเบลหัวชมพูละกันนะครับ5ชิ้นเพื่อมาแลกเป็น ตัวล่าสุด แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากได้หาแค่4ชิ้นก็มาเลือกเป็น Aqua Bell หรือว่า เบลธรรมดาก็ได้เนาะส่วนวิธีการหาตุ๊กตานั้นเราจะต้องรวบรวมสิ่งที่เรียกว่าชุดว่ายน้ำหรูหรา A บวก2ชิ้น แว่นตาสีทอง2ชิ้น และดอกไม้ฤดูร้อน2ชิ้นเนาะ มาแลกเป็นตุ๊กตา1ชิ้น ใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ ตัวใหม่ล่าสุด10อย่างละ10ชิ้น ตัวธรรมดา8ชิ้นเนาะอ่ะอีเวนจี้ใหม่ก็มา ต้องหา9ชิ้นนะถ้าจะได้อยากได้หมวก เอาตรงอยากได้หมวกคือหา9ชิ้น อารมณ์คือหาเบล1ใช่ไหม หาเบลแต่ว่าถ้าได้เบลไอตัวเบลหัวชมพูมาก็จะ ได้ตัวตามมา1ตัวเพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่3ชิ้น ดังนั้นหาตัวตา8ชิ้น8 2 16โอ้โห กะจะฆ่ากันเลยนะเนี่ยอ่ะ ต่อมามินอะไรต่อมานะครับเป็นแสงไม่ใช่แกะแสงเป็น อะไรนะ อัญมณีประกายผลึก double ของเบลเนาะ ความสามารถคืออะไรไม่บอกนะครับวิธีการแลกก็ตามนี้เลย มีเวลาสมบัติด้วยนะครับชนะ1รอบก็ ลุ้นหีบเนาะก็สะสมรับเพชรไปมีโอกาสได้รับต้อง 1,000 เพชร โอเค อีเวนต์นี้นะครับก็เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าเขามาในแบบเวอร์ชันแจ็คพอตก็ขอไม่สุ่มให้ดูนะครับเพราะว่า สุ่มไปก็ไม่รู้จะได้อะไรเอ๊ะเดี๋ยวจะสุ่มดีอ่ะสุ่มสัก300แล้วกันให้เพื่อนๆดูเนาะ ดอกไม้ฤดูร้อนมา1นะครับ มาแล้วครับ ดอกไม้ฤดูร้อนออกง่ายนะครับ เดาว่าชุดออกยากที่สุ่มนี้ไม่ใช่อะไรนะ เราต้องการหา ลูกบาศก์ไว้เปิดเล่นโอเคพอแล้วอ่ะนะครับ ก็อีเวนต์นี้มีอะไรน่าสนใจอีกไหม ก็ไม่น่ามีแล้วนะครับก็อย่าลืมมาทำเว้นกันด้วยนะรู้สึกเว้นนี้จะหมดก่อนวันที่12มาเพราะวันที่12เห็นเขาบอกว่าจะประกาศปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม น่าจะใช่เขาบอกไหม แต่เขาบอกที่หน้าเพจนะอ่ะโอเคในนี้อาจจะไม่ได้บอกนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บๆ
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด